สวัสดีครับเดี๋ยว แป๊บ เบาก่อน โอเคสวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Channel ในเกม Horror นะครับก็ พบกับผม iix_FranK Channel ในเกม Horror นะครับก็ เดี๋ยวขอปิดก่อน ขอปิดเพลงก่อน เดี๋ยวขอปิดเดี๋ยวเผื่อจะไม่เข้าใจวันนี้จะมาเล่นเกมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมชื่อว่า 10 is How Monster Come to Die Demo นะครับ เป็นเกมนี้นะครับก็ สำหรับในความ Horror นะครับก็สำหรับ ที่ยังเป็น demo มันยังไม่เกมที่ยังไม่จบง่ายๆนะครับที่ ไม่ใช่ chapter 1 chapter 2นะครับไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อน โอเค ก็เป็นเกมนี้นะครับก็ เป็นแนวที่ คนเดียวที่ต้องเดินรอดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงนิดๆหน่อย ก่อนจะเข้าเกม เอาสักห้า Let's play guy โอเคมา ดูสิ ข้อแนะนำว่า back to alright I กดแท็บเพื่อ เปลี่ยน กดแท็บเพื่อเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไฟฉายนะครับ กดจับ space bar กด space bar เพื่อช็อตนะครับยิงนะครับ หากว่า มีตัวอะไรยังซ่อนที่แอนต้นไม้ตัวในมืดๆนะครับ วิธีเล่นนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ ก่อนอื่นว่าจะ นกคุ้งนี่นะ ไม่ต้องอะไรระวังกับดักไว้ด้วยนะครับอาจจะมีกับดักเผื่อต้องยิงนะครับ ระวังหมาป่าด้วยก็เช่นกันนะครับ ต้องหยุดเดินนะครับแล้วค่อยกดแท็บนะครับเพื่อจะเปลี่ยนปืนนะครับ โอเคมาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค มามามา โอเค ถ้าได้ยินเสียงหมาป่านะครับ ขอร้องนะครับว่าต้องเตรียมยิงไว้ก่อน ระวังกับดักไว้ด้วยนะครับ อาจจะมี ไว้ถึงจุดหมายกับดักไว้ก่อน นี่อะไร อ๋อ ไม่ใช่ บอกดูตรงพื้นด้วยนะครับถ้าหากมันมีกับดักไว้อยู่นะครับ โอ้ยตกใจหมดเลย นอดเก็บมี ตกใจหมดเลย เราจะไม่เร่งเสียงอะไร คอยเล่นตั้งสมาธิค่อยไป เนี่ยเชื่อผูกคอตายนี่นะ ไม่ว่าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เตรียมไว้ก่อน มีกับดักไว้อยู่ อ๋อ อย่าลืมดูตรงพื้นตรงหิมะด้วยนะครับWhat's that? นี่อะไร ฮะ ให้กดอะไร ยังไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้ามีมาป้ายิง อะไรครับ ยังไง แป๊บนะ ผมไม่รู้อ่ะ What the fuck ยังไงเอ่ย ยิงใช่ไหม ยังไงอะแป๊บ ต้องกดใช่ไหมหรืออะไร อ๋อ เฮ้ย เว้ย what the fuck โอ้ยังไงอะเว้ย what the fuck ยังไง ก็กดค้างใช่ไหม โอเค ต้องรีบกดอ่ะ ถ้ายืนค้างไว้นะครับ มีมาป่าอีกไหม ดูตรงพื้นด้วยนะครับหากมีกับดักไว้ด้วยก็คงดี ตรงยิงเตรียม What's that? เห็นตัวอะไรอยู่ข้างบน มาแล้ว มาแล้ว สังเกตดูด้วย อุ้ย โอ้โห 3 ตัว อย่างดีนะที่จังยิงได้ โอเค ใจโล่งเลย what the fuck เดี๋ยว what the fuck เสียงอะไรเอ่ย ถ้ามีหมาป่าอีกนะ ยิงอีกทีนะ ดูตรงพื้นด้วยด้าน เสียงนก เสียงนก ไม่ใช่หรอก เกมนี้นะ โอ้ Whoa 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 what's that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  Hello Hello มีดูอะไรใช่ไหม ใช่ไหม อย่าให้ข้าตกใจนะ อย่าให้เหมือน jump scare นะ ขอร้อง อู้ อู้อู้อู้ what's that what's that อย่านะ Please guy โอ้ว้าวว้าวไม่ดีเลยไม่ดี โอเค โอเค รู้สึกว่ามันมีกับดักไว้อยู่ อุ้ย อ๋อ อ่ะ my god เจ็บเป็ด <laughs> เจ็บเป็ดไก่ Hi Surely his shit What's that ไม่มีอะไรนะ เดินไปต่อแล้วกัน ใจเลยตอนเนี้ย เหมือนจะ โอ้ย มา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  โอเค รู้สึกว่าจะมีหมาป่ายังอยู่นะ จำไม่ผิด อย่าลืมกดแท็บเตรียมปืนไว้ด้วยนะครับ ก่อนหยุดเดิน อะไรเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้อ่าน อักษรมันไม่ค่อยเห็นนะ นี่คือเป็นที่การสถานที่ อ่ะ ผมไม่เห็นอักษรอ่ะ มันเป็น ไม่มี ดี เดินต่อแล้วกัน อันนี้รู้สึกผิด นี่คือเป็นเรื่อง มันเป็นส่วนตัวสนุกกว่า What ปาร์ตี้ ยังไงอะ โอเค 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 Wow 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 it is not good Wow not good not good ผมได้ยินเสียงนะ What is it not ไม่ค่อยมีอะไรนะ ถ้าหมาป่ามีอะไร เตรียมปืนนะ โอเค โอเค โอ้โห ว้าว กับดักครับ โอ้ ดัก เป้าหลักกับดักอยู่ มีกับดักไว้อยู่ ข้อเตือนนะครับ ถ้าหากไม่ดูเนี่ย ต้องยิงไว้ก่อน เผื่อว่าต้องป้องกันโดนหนีบ เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้โห มีตรงซ้ายตรงหลังด้วยยังดีนะ อ้าว ไม่ทันได้ยินเลย ดูด้วยว่ามีตรงซ้ายตรงหลังก็มานะ ตรงซ้ายนะ มันจะมานะครับ มองดูด้วยถ้าตรงซ้ายได้ยินเสียงไม่ได้มาตรงขวานะ มาตรงซ้ายเนี่ยจะมีมันจะมาเรื่อยๆแหละอ๋อ what's that ไม่ตา for me อะไร อ้าว กดเดิน กด double เพื่อเดิน โอเค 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 โอ้โห เสียง ให้เดินไปใช่ไหม ฮะ ยังไง เขาบอกว่าให้เดินไปตรงนู่นอ่ะ โอ้ อ๋อ my god อยู่ดีๆผู้หญิงก็หมาโผล่มาเลย อ๋อ โอ้ใจเลย ใจตุ้งๆเลยตอนเนี้ย ไม่มีอะไรนะ อย่านะ โอเค อย่านะ เมื่อกี้ผู้หญิงมันโผล่มา มีอะไรเกิดขึ้นไหม มี jump scare หรอก โอ้จบสักที คอกอครับไม่อ่านครับ From this is how master come to die ending ของ demo อ่ะ เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็ อาจจะกลัวแนวแนวอาจจะ jump scare หน่อยๆนะครับ <laughs> เป็นเกม horror อยู่นะครับ ก็ ถ้าใคร โอเค เดี๋ยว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 ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย